วันนี้เราจะมาโดดออกจากกล่องไปดูวิธีทำเลยนะครับ อันนี้นะครับ ตั้งใจดูนะครับ ปุ่มโดนออกจากกล่องครับ เข้าไปดูเข้าไปทำกันเลยนะครับ ไปไปที่ CapCut ไหนครับ นี่ครับ แตะเข้าไปเพิ่ม โปรเจกต์ใหม่นี่ครับ คลิปที่หนึ่ง คลิปที่สองนะครับ แตะเข้าไป นี่ครับ คลิปที่หนึ่งมาแล้ว คลิปที่สอง นี่ครับ เพราะว่าถ่ายกลางคืนนะครับเนี่ย เดี๋ยว ถ้าช่วงกลางวันแล้วก็มันจะชัดกว่านี้นะครับ ไปที่อันนี้มาแนะนำนะครับ ลบ บี จี ก่อนนะครับ ลบอัตโนมัติเลยนะครับ ติ๊กถูกไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ไปที่ ภาพซ้อนนะครับ แช่แล้วก็ดึงไว้ข้างหน้าเลยนะครับ ในมันจะประมาณนี้นะครับ ดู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 ตอนที่กระโดดนะครับ เราจะมาตัดตอนที่กระโดดนะครับ ยาวเกินก็ ตัดออกนิดนึงนะครับ ตัดข้างหน้าส่วนหน้าออกนิดนึง ประมาณนี้นะครับ กดที่แบ่งฉากแล้วก็แตะส่วนหน้าลบทิ้งนะครับ ดึงไปข้างหน้านะครับ ปุ๊บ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 ตอนที่กระโดดนะครับปุ๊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 บ ปุ๊บ เอาประมาณนี้นะครับ แต่ไปที่แบ่งฉากนะครับ เราจะมาทำส่วนหน้านี่นะครับ ไปที่ มาร์ทไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาร์ท หัดทำกันดูนะครับ มันไม่ยากนะครับ ถ้าเรา ฝึกทุกวันนะครับ ไปที่มัดเลยนะครับ มัด แตะเข้าไปที่มัด แนวนอนนี่ครับ อันนี้เราปรับได้นะครับ แสงมันจะมืดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เอาดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ ติ๊กถูกเข้าไป เข้าไอ้มัดอีกทีนึงนะ นี่ครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปมาร์กอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เราจะมาลบ นี่นะครับปุ๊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 บประมาณนี้เอาเสมอกล้องเลยนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ จะเลื่อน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  อันนี้เรา ดึงขึ้นไปเลยนะครับดึงขึ้นไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็ไปมาร์กอีกทีหนึ่งนะครับมาร์กอีกทีหนึ่งแล้วก็ ดึงลงนะครับ ประมาณนี้นะครับติ๊กถูกเข้าไปเลยนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับออกมาแล้วปุ่มโอเคส่งออกเลยนะครับบันทึก นี่ครับประมาณนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ